ที่แท้จริงก็คือจิตของเรานั่นเอง นอกจากนี้แล้วก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย จิตนี่แหละคือหลักธรรม สิ่งที่นอกไปจากนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่จิต แต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิต แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่จิต การที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จริง ก็จึงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียหมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจอ่านกล่าวได้ว่า คลองแห่งคำพูดก็ได้ถูกตัดขาดไปแล้ว พิษของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้ว จิตนี้คือพุทธญาณิอันบริสุทธิ์ ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในคนทุกคน สัตว์จึงมีความรู้สึกนึกคิดกระลุกกระลิกได้ทั้งหมดก็ดี พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้น ไม่มีแตกต่างกันเลย การแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดๆเท่านั้น ย่อมนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งหรือลึกลับ เสียนอกคำพูด ความเข้าใจอันนี้เอง เราทำให้ผิดทางไป ก็ไม่อะไรมากมายนัก การเข้าใจผิดๆเหล่านี้แหละเราพากันเราพูดไปนอกลู่นอกทาง ความจริงจะได้จริงก็ไม่มีอะไรมากมายนัก พุทธะ จิตก็จิตก็คือพุทธะสิ่งสูงสุด มันย่อมรวมสิ่งทุกสิ่งเข้าไว้ในตัวมันทั้งหมด นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในเบื้องสูง ลงไปจนกระทั่งถึงสัตว์ประเภทที่ต่ำต้อยที่สุด ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในอกและแมลงต่างๆเป็นที่สุดในเบื้องต่ำ สิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นพุทธะเท่ากันหมด และทุกๆสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับพุทธะนั้น ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับพุทธะอยู่แล้วตลอดเวลา ถ้าพวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจ ในจิตของเราเองนี่ให้สำเร็จ เราค้นพบธรรมชาติอันแท้จริงของเราเองได้ ด้วยความเข้าใจอันนั้นเท่านั้น มันก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจำเป็นจะต้องแสวงหาแม้แต่อย่างใดเลย จิตของเรานั้นถ้าเราทำความสงบอยู่จริงๆเว้นขาดจากการคิดนึกซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิต แม้ที่น้อยที่สุดเสียได้จริงๆตัวแท้ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นของว่าง แล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ปราศจากรูป มันไม่กินเนื้อที่อะไรอะไรในที่ไหนแม้ที่จุดเดียว มันไม่ได้ตกลงสู่การบัญญัติ